เฮ้ย เฮ้ย
เสียงอะไร
ลมแรงขึ้นมาเลย พี่นู่น
มีลมกระโชกด้วย
เฮ้ย
อะไร ใคร
อย่าไปทักดิอย่าไปทักมีดหมอ
ใครนะ นี่พี่หมออยู่นี่นะพี่นะ อยู่ใกล้ตัวผมตลอดนะ เผื่อฉุกเฉินนะจะมีอันตราย
นั่นนะ
อะไร
เฮ้ย เฮ้ย แล้วนู่นอะไรอีกวะ สวัสดีครับ สวัสดีพี่เพื่อนลุงป้านะอาทุกๆท่านนะครับ วันนี้เนี่ยก็อยู่กับผมเบิร์ดเดินป่าล่าผีกับ
พี่ซ่าครับ Nine Official
ครับผมซึ่งวันนี้นะครับเรานะครับจะทำการเดิน ป่าขึ้นไปนอนบน ดงเต็งรังอีกครั้งหนึ่งนะพี่นะซึ่งระยะทางไม่ใช่ใกล้ๆนะพี่นะต้องขึ้นเขาลูกนี้ขึ้นไปอีกหลาย ลูกเขาเหมือนกันนะออกเดินทางตั้งแต่ตอนเที่ยงตอนนี้บ่ายสามยังไม่ถึงไหนเลยเพื่อนๆนะ
เหนือโชว์
ยังไม่ทันถึงไหนก็เหงื่อแตกเหงื่อซกกันแล้วเพื่อนๆนะก็โอเคเพื่อนๆนะเดี๋ยวเราจะเดินทางกันต่อแล้วนะเพื่อนนะยังไงเนี่ยต้องขอฝากคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะเพื่อนนะ
ครับ
ก็โอเคพี่เดี๋ยวเราขึ้นไปกันต่อครับเพื่อนไป ลุยครับ สภาพป่านะครับ เขียวขึ้นเยอะนะเพื่อนนะเพราะว่าฝนตกมาหลายชุดแล้วนะครับ เขียวมากๆนะ แล้วก็เหนื่อยมากๆเหมือนกัน นะ ดูนะเพื่อนนะป่าสวยมาก นะครับ โอเค เดี๋ยวเราเนี่ยจะเดินทางกันต่อไป ขึ้นเขาแล้ว เขาลูกนี้เตียนผิดปกติเหมือน มี คนมาฟันป่านะเพื่อนนะเพื่อเป็นไร่ของตัวเองแต่จริงๆแล้วเนี่ยทำไม่ได้นะเพื่อนนะ เหมือนจะใช่นะเพราะมีหลุมการขุดเหมือนปลูกวัชพืชด้วย ครับพี่ อีกไกล ทางก็ชันมาก ลุยต่อพี่เพื่อน พ้นเข่าขึ้นมาแล้วพี่เพื่อน เดี๋ยวจะขึ้นไปนั่งพักตรงนู้นสักแป๊บนึง วันนี้เอาน้องหมามาเป็นเพื่อนด้วยนะเข้าป่าใหญ่ ระยะทางอีกความ ยาวไกล ว่าตอนนี้เนี่ย เราพักกัน ประมาณครึ่งชั่วโมงได้ละเดี๋ยวจะถึงนู่นมืดเอาเพื่อนๆเดินทางกันต่อ ดูธรรมชาติหุบเขาลึกนะ ดูดิ หมานำหน้าไปแล้วอ่ะ เฮ้ยตัวอะไรวะ อ๋อจิ้งเหลนภูเขาเพื่อนๆใครเคยเจอบ้าง ฮะ ไปแล้ว โอเค เดินทางกันต่อครับ ไป ยาวๆ ดีนะมันยังมีร่องรอยของชาวบ้านที่มาทำไร่เนี่ยยังมีรอยทางเดินอยู่ ไม่งั้นนี่ต้องฟันป่ายับแน่ ฟังทางเดินยับแน่เพื่อนๆนี่ไงน้องหมานำหน้ามาอยู่นี่ ไอ้ขาว โอ้ยขึ้นเขาอีกแล้วอ่ะ ไปลุย เพื่อนๆตอนนี้นะ พ้นเขามาอีกลูกละ แล้วก็เข้าสู่ป่าไผ่อีกละ หนทางยังอีกยาวไกล ไป โอ้ เฮ้ยพี่ซ่า ถึงแล้ว ถึงแล้วพี่เพื่อนๆเลย นี่ เปี้ย ถึงแล้ว โอ้ย ชื่นใจเลย โอ้โห ขาว เพื่อนๆเอ้ยถึงแล้ว หายเหนื่อยเลย ดู ระยะทาง ไม่ใช่ใกล้ๆเหมือนกันนะ นี่ไงน้องหมา ขนาดหมายังเหนื่อยเดี๋ยวให้หมากินน้ำสักหน่อย โอ้โอ้โอ้ขาว ขาว มันเดินหนีไปไหมเนี่ยโอเคเดี๋ยวผมจะเดินขึ้นไปต่อ ไปดูทำเลในการผูกเปให้พ้นจากสัตว์ร้ายนะพี่นะ นะโอเคเดี๋ยวเรา ขออนุญาตเดินขึ้นไปกันต่อพี่เพื่อนไป
มีน้องหมามาด้วยนะพี่นะ
น้องหมานำทีมมาเนี่ย
เอาน้องหมามาเป็นเพื่อนด้วย
โหต้นไม้ล้มเนี่ยมันน่าจะเป็นจากลิงหักนะ
เราที่แล้วป่าชายแดนน้องหมาไปไม่ได้นะพี่นะ
ลิงป่ามันหัก นู่นด้วย ระวังลิงนะพี่คืนนี้ ระวังลิงนะ
มีด้วย
เนี่ยมันหักต้นไม้บนเนี่ย มันมากินลูกไม้มันก็หักหักหัก
ป่าอุดมสมบูรณ์มีสัตว์ป่า
ดูดิ
นานาพันธุ์นะพี่นะ
เป็นไงพี่เหนื่อยไหม
เอาเรื่อง
ใกล้ถึงละใกล้ถึงละ พี่ชาบอกไกลของมึงนี่กูกลัวชิบหายไหลไกลละ กี่ไกลแล้วพี่ กี่ไกลละ โอเคเพื่อนๆลุยกันต่อ โอเคเพื่อนๆเดี๋ยวเราจะผูกเปกันตรงนี้แหละ มาสูงละ พี่ เดี๋ยวผูกเปตรงนี้แหละ เดี๋ยวผูกเปนี่ แล้วผมจะผูกต้นนี้ นะครับไปต้นนู้นเดี๋ยวพี่ท้าผูกจากต้นนู้นมาต้นนี้นะ โอเคเดี๋ยวไงพวกผมสองคนก่อนญาตเตรียม การตั้งแคมป์ก่อนพี่เพื่อน และจะประกอบอาหารทีเดียวเลยนะครับยังไงฝากเป็นกำลังใจให้เราสองคนด้วยนะเพื่อนนะ โอเคเพื่อนๆของผมเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวไงเดี๋ยวผูกเปเสร็จแต่ผมจะประกอบอาหารแป๊บนึงนะครับ โอ้โห วิวอย่างสวย เป็นไงฮะ วิวสวยมากพี่นี่คือวิวธรรมชาติเลยนะเพื่อนๆนะ ดูนะครับ
ได้ของแท้เลย
โอ้วิวสวยมาก โอเคเดี๋ยวผมจะทำการลงไปประกอบอาหารแล้วเพื่อนๆโอเคครับเพื่อนๆตอนนี้เราทั้งสองคนรับประทานอาหารเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับอิ่มไหมพี่ อิ่มน้ำสำราญนะเพื่อนๆนะ
เหนื่อยมาก
โอเคครับเพื่อนๆเดี๋ยวไงไว้เจอกันในยามค่ำคืนนี้นะครับเดี๋ยวจะคอยอัปเดตสถานการณ์และเวลาให้ชมเรื่อยๆนะครับเพื่อนๆนะ ก็สวัสดีนะครับเพื่อนๆนะตอนนี้ก็เป็นเวลาทุ่มกว่าๆแล้วนะครับเพื่อนๆนะ ซึ่งยังไม่มีเสียงสัตว์ป่าเดินไปมาเลยนะเพื่อนนะ ก็ยังไงเนี่ยเดี๋ยวเราจะคอยอัปเดตสถานการณ์ให้ดูเรื่อยๆนะเพื่อนนะเพราะเวลาช่วงนี้สัตว์ป่ายังไม่ค่อยจะเดินนะเพื่อนนะแต่เมื่อกี้เห็นกระรอกอยู่สองสามตัวนะครับด้านบนเนี่ยมันตายกลับไปไม่รู้ไม่แน่ใจเหมือนจะไปรังหรือเปล่านะเพื่อนนะ ก็โอเคครับเพื่อนเดี๋ยวยังไง เสียงอะไรวะ เฮ้ย ก็โอเคเพื่อนยังไงพวกผมจะคอยอัปเดตสถานการณ์ ให้รับชมเรื่อยๆนะครับ
เฮ้ยเสียงอะไรเปิด
ไม่รู้เหมือนกันพี่
ฮะ เจออะไรไหม
ไม่เจอ
เฮ้ย
โอเคครับเพื่อนๆยังไงเดี๋ยวจะคอยอัปเดตสถานการณ์ให้ดูเรื่อยๆนะ
นี่ช่วงย่ำค่ำนะพี่นะ
เนี่ย ค่ำๆทุ่มกว่า
อ่า
ๆสวัสดีในยามดึกครับเพื่อนๆตอนนี้เป็นเวลาสามทุ่มกว่าๆนะเพื่อนนะ ยังไม่มีวี่แววของเสียงอะไรนะเพื่อนนะแล้วเมื่อกี้เหมือนจะได้ยินเสียงเหมือนกลิ้งลงไป ข้างล่างไม่รู้ว่าเป็นเสียงสัตว์หรือเปล่านะเพื่อนนะ น่าจะเป็นเสียงสัตว์มั้งพี่ ไม่แน่ใจว่าเป็นเสียงสัตว์หรือเปล่านะเพื่อนๆนะ น่าจะเสียงสัตว์นะครับเหมือนเสียงสัตว์จะกลับที่หรือว่ากลับรังนั่นเองนะเพื่อนนะก็โอเคเพื่อนยังไงเนี่ยเดี๋ยวไว้เจอกันในยามดึกนะเพื่อนนะเดี๋ยวจะคอยอัปเดตสถานการณ์ให้ดูเรื่อยๆนะเพื่อนนะ พี่ๆเพื่อนครับตอนนี้เนี่ยเป็นเวลาห้าทุ่มจะเที่ยงคืนแล้วนะครับพี่เพื่อนซึ่งตอนนี้นะครับผมเนี่ยก็ง่วงนอนพอสมควรแล้วเพราะเดินมากับพิซซ่าเนี่ยระยะทางไม่ใช่ใกล้ๆนะครับเพื่อนนะ เสียงกิ้งลงอีกละ
เสียงอะไร
นะครับเสียงกิ้งหินเอ้ยเสียงหินกิ้งลงไปข้างล่างไงพี่ก็ถ้าไม่เจอผมเปิดคลิปหรือว่าอัปเดตแล้วเนี่ยอาจจะนอนพักนะครับเพื่อนนะยังไงเนี่ยเดี๋ยวเราไว้เจอกันในยามเช้านะเพื่อนนะ ก็โอเคพี่เดี๋ยวเราสองคนนอนพักดีกว่านะครับในค่ำคืนนี้ไม่น่าจะเจออะไรนะเพื่อนนะเพราะว่าไม่ได้ยินเสียงวี่แววของสัตว์เลยนะเพื่อนนะได้แต่พวกหินหล่นกิ้งหล่นนะเพื่อนนะพอเราส่องก็ไม่เจอกับอะไรนะเพื่อนนะโอเคพี่ยังไงเดี๋ยวไว้เจอกันในยามเช้าเพื่อนนะบ๊ายบายครับ
เสียงอะไรเบิ้ง
พี่ซ่า
ฮะ
เสียงคนเดินว่ะ เสียงสัตว์ป่าหรือเปล่า เฮ้ย เฮ้ย
เสียงอะไร
ลมแรงขึ้นมาเลย พี่นู่น
มีลมกระโชกด้วย
เฮ้ย
อะไร ใคร
อย่าไปทักดิอย่าไปทักมีดหมอ
ใครนะ นี่พี่หมออยู่นี่พี่นะ อยู่ใกล้ตัวผมตลอดนะ เผื่อฉุกเฉินนะจะมีอันตราย
นั่นนะ
อะไร ใคร
เฮ้ย เฮ้ย แล้วนู่นอะไรอีกวะ
ใครมาเดินในป่ากลางค่ำกลางคืนค่ำค่ำมืด
น่ะ
ใคร ใครครับ มาได้ไง
พี่จับมีดเลย จับมีดเลย ไม่ไว้ใจละ
ใครครับ ไปเรียกไม่ตอบ อะไรวะเนี่ย
เอา แล้วผู้ชายหายไปไหนเหรอวะ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
ใครครับ ไหน
จะไปไหน
มาได้ไง
ป้าจะไปไหน
ไม่ตอบ
ป้าจะไปไหน โอ้ยไปนู่นแล้วโคตรไวอ่ะ เห็นไหม สองคนพี่
เดี๋ยววะ
มันมีสองคน
ไปไหน
อยู่นู่นคนนึง
อยู่ไหน
เนี่ย จะเดินขึ้นเขา
อยู่ไหน
เฮ้ย
เฮ้ย ถามไม่ตอบ
เฮ้ยคนนู้นเดินมานี่แล้วพี่ ระวังระวัง
เฮ้ย
ไปไหนละ
บ้าอะไรวะเนี่ย ไปไหนวะ
ไหน ไปไหนแล้ววะ เฮ้ย
เฮ้ย
เสียงอะไร พี่อย่าลงจากเป
ไม่ลงไม่ลง
ไปไหนละ
เฮ้ย
แล้วหมาเราหายไปไหนวะ หมาก็หายไปเลย
ดีว่าขีดเส้นอาคมรอบ รอบรอบบริเวณแขนเปไว้นะพี่ๆนะ แต่ตอนนี้ไม่รู้เจอกับอะไร
ตอนนี้เที่ยงคืนจะตีหนึ่งแล้วพี่เพื่อน
โอ้โห ป่าเขาลำเนาไพรนี่
ไปไหนแล้ววะพี่
แฝงไปด้วยความลี้ลับจริงๆไหน เฮ้ยเสียงอะไรกันนะ คนต้นไม้
เฮ้ย
มีอะไร
เฮ้ย
อะไร
เฮ้ยเสียงอะไรข้างล่างอีก เฮ้ย เฮ้ย
อะไร
นู่นไง
ใครอะ
ทรงแก่จัดเลย
ใคร
พี่อย่าไปทัก เจ้าป่าเจ้าเขาเปล่า มาทั้งผัวมาทั้งเมียเลยทีนี้
ผมไม่ได้มาลบหลู่อะไรกันนะ
มานอนป่าเฉยๆนะครับ
ถ้าพวกผมไปทำอะไรให้ไม่พอใจก็ ขออภัยกันด้วยนะครับ พวกผมมานอนป่าเฉย
พวกผมมาตั้งแคมป์เฉยๆนะ ถ้าเป็นเจ้าป่าเจ้าเขาลูกช้างก็ขออภัยจะทำผิดป่าหรือว่าเหตุเหตุอะไรที่ต้องทำให้ท่านโมโหนะ ลูกช้างขอโทษนะ ตรงนี้ด้วยนะครับ อย่ากดอย่าเคืองลูกหลานนะ
เสียง
พี่ทำไมอีกรอบหนึ่งพี่แผ่เมตตาเลยนะ
เสียง เสียงมา
เอาเฮ้ย
เฮ้ย
มาโผล่นี่แล้ว พี่แผ่เมตตาเลย ถ้าจะมารับบุญก็มารับด้วยกันนะ ไปไหนแล้วอีกคนนึง เป็นคนหรือผีวะพี่
ถามไม่ตอบ
ไม่มีไฟด้วย นู่นไง
แล้วเดินมาได้ไงมืดๆค่ำๆบนป่าบนเขา อะไรวะเนี่ย เฮ้ย
เฮ้ย แผ่เมตตาพี่ สัพเพสัตตา สัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์
เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น
เกิดแก่เจ็บตาย ด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น
จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด
จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด
อย่าได้มีเวรมีกรรมต่อกันและกันเลย
มันไปมันขึ้นมา
เฮ้ย
มาเอาบุญบอกว่าพี่
เฮ้ย
สัพเพสัตตา นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พวกผมไม่ได้มาลบหลู่อะไรนะถ้าเป็นเจ้าป่าเจ้าเขาก็ขอผิดพลาดประการใดขออภัยนะครับ พวกผมมาพักค้างกลางแรมเฉยๆนะ
เหมือนจะหายละ
เฮ้ย
เหมือนเขาจะเดินหายไปแล้ว
ทำอะไรกันแน่วะ
เหมือนเขาจะเดินหายไปแล้ว สงสัยต้องการบุญเปล่าพี่ เหมือนมันจะหายไปแล้ว
ตาย
เงียบไปแล้ว หายไปเลยอ่ะ ไม่มีอะไรเลยนะพี่เพื่อน
เขาก็ยัง
หายไปเลยพี่
ถามอะไรก็ไม่ตอบ
เออ มาเอาบุญเปล่าวะ
ไม่รู้
มารับบุญเปล่าพี่เพื่อน
คนหรือผีหรือสิ่งลี้ลับ
แต่ไม่น่าจะใช่คนแน่นอนพี่ เพราะมันไม่มี
เดาไม่ออก
มันไม่มีไฟฉายมาเลย
ยังไงก็เตรียมระวังด้วยเบิร์ด
คืนนี้ต้องนอนระวังระวังกันแล้วแหละ
มีดหมออีกเล่มยังอยู่กับเองใช่ไหม
อยู่ในกระเป๋าข้างๆผม
โอเค อย่าเผลอนะ เงียบไปแล้วหายไปแล้ว เอาเบิร์ดลองปิดไฟอยู่เงียบๆกันก่อนสักพักดีกว่าปะ
ได้พี่ ลองปิดไฟ ระวังภัยกันสักพักหนึ่งพี่เพื่อน เก็บไว้ดีๆนะ เออ โอเคเพื่อนเดี๋ยวไว้เจอกันครับ
ผมเก็บอะไรเบิร์ด
พี่ซะ
ฮะ
มีเสียงหินหล่นวะ ไม่รู้เป็นตัวอะไร
นอน
เฮ้ย พี่ ออกมาจากหลังต้นไม้เลย
อะไร
เจอต่อหน้าต่อตาเลย
ที่ไหน
นั่นน่ะ
ไหนวะ
นั่นน่ะ เมื่อกี้อยู่จากต้นไม้ใหญ่โผล่ออกมา
เฮ้ย
เฮ้ย เอ้า
ใครครับ
ไปสามกว่าๆแล้วนะ
ใครครับ
นอนกึ่งหลับกึ่งตื่นพี่เพื่อน
ถามไม่ตอบ เฮ้ย
มันถามไม่ตอบด้วย
มันคนหรือผีวะ แล้วมันเดินยังไงไฟมันไม่มี
ไม่รู้เหมือนกัน
ใครครับ ใครอะ
ถามก็ไม่ตอบ
อยู่ใครอยู่มันนะครับ อย่ามายุ่งกันนะ เฮ้ย เฮ้ย
อย่าไปทักพี่ อยู่เฉยๆ
อะไรกันวะ
ปล่อยมันเดินไป
มันอะไรกันแน่
มันเดินได้ไงวะ
บ้าหรือเปล่าวะ มันเดินได้ไง ตื่นค่ำคืนมัน เฮ้ย
แล้วตัวผู้ชายหายไปแล้วนะ เออแต่เมียมันเนี่ยผู้หญิงเนี่ย
ลมกันโชกแรงด้วย
ลมแรงเลยเนาะ
โอ้
ที่แรกไม่มีลมแม้แต่แอะเดียวเพื่อนๆพอเรามาปุ๊บลมแรงปั๊บเลย
อืม
หายไปแล้ว พี่นอนนอนปิดไฟฟังอีกรอบนึง เพราะว่าช่วงนี้ก็ตีสามกว่าๆแล้วใกล้จะเช้าแล้วเหมือนกัน
โอ้ย
นอนพักพี่ เป็นไงบ้างพี่ ดูพิซซ่าเตรียมมีดหมอพร้อมนะ โอเคพี่เดี๋ยวจะคอยอัปเดตสถานการณ์ให้เรื่อยถ้าไม่มีอะไรเดี๋ยวเราให้เจอกันตอนเช้าเลย สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนเพื่อนลุงป้านะอาในยามเช้าด้วยนะครับ เมื่อคืนเนี่ยไม่รู้ว่าเจอกับอะไรนะเพื่อนนะกับชายนะครับเดินอยู่บริเวณด้านล่างนะเพื่อนนะ เดินไม่มีไฟฉายไม่รู้เดินได้ไงนะเพื่อนนะแล้วตอนนี้เนี่ยพระอาทิตย์ใกล้ขึ้นแล้วนะครับเพื่อนนะ ฝากเป็นกำลังใจให้เราทั้งสองคนด้วยนะเพื่อนนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้เราใช่ไหมพี่ ไม่เคยคิดไม่เคยฝันนะว่าจะเจอก็โอเคเพื่อนนะยังไงนะพวกผมสองคนเนี่ยขออนุญาตเดินลงเข่ากลับบ้านก่อนเพื่อนนะไว้เจอกันขอบคุณครับ